สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ ผมอ๊อฟนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับ และนี่ก็คือรายการ แอบมาบอกนะครับ รายการที่จะนำแนวโน้มของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะมาวิเคราะห์กันให้เพื่อนๆได้ดู แล้วก็ได้ฝึกดูกราฟไปพร้อมกันครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูกราฟและไปตอบคำถามนะ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์หน่อยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ช่องของเรามีปุ่มกดสมัครแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะสนับสนุนช่องของ Money Hero ก็สามารถกดปุ่มสมัครได้เลยนะครับ ในปุ่มสมัครเนี่ยเวลากดเข้าไปเนาะมันจะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมดสามแพ็กเกจด้วยกันนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกแพ็กเกจไหนก็ได้ แล้วสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับหลังจากกดสมัครและเป็นสมาชิกของช่องก็คือหุ้นการบ้านทุกวันอาทิตย์นะครับ เพื่อนๆสามารถนำหุ้นที่ได้รับไปวางแผนทำการบ้านเพื่อเทรดในสัปดาห์ถัดไปได้ แล้วก็มีการอัปเดต เซ็ต ห้าสิบ Index Future ช่วงกลางสัปดาห์ในวันพุธนะครับ แล้วก็รายการใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะสำหรับสมาชิกเลยก็คือซีรีส์การเลือกหุ้นเข้าพอร์ตครับ จะทำโดยจันพืช อันนี้จะลงคลิปทุกๆวันจันทร์ครับ เดี๋ยวเรามาช่วงตอบคำถามก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะไปดูกราฟ เพื่อนๆที่มีคำถามนะ ในรายการแอบมาบอกนะครับ สามารถทิ้งคำถามไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วผมจะเอาคำถามของเพื่อนๆไปตอบในคลิปถัดไปนะครับ แล้วเพื่อนๆสามารถกลับมาฟังคำตอบได้นะ แต่ใครที่ถามหุ้นเข้ามาเนี่ยก็กว่าจะได้คำตอบก็จะนานหน่อยนะครับ ก็ <laughs> ถ้าไปถามในเล่นหุ้นตัวไหนดี หรือว่าไปดูในรายการหุ้นเด่นรอบวันนะ อาจจะมีหุ้นที่เพื่อนๆถามมาติดอยู่ใน list ของ Compare นะครับ ที่ผมเอามาสแกนก็สามารถไปดูคำตอบในนั้นได้ด้วยนะครับ เอาละครับคำถามแรกนะครับ จากคุณแพรวพันธ์ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ แนวโน้มบ้านปูจะเป็นอย่างไรคะ ดูกันเลยครับ ตามภาพนะ แนวโน้มบ้านปูตอนนี้เป็นขาลง โดยมีแนวรับอยู่ที่ สี่บาทยี่สิบ สตางค์นะครับ คือล่างสุดเลย ถ้าหลุดตรงนี้คือไม่ดีแน่ เขาจะลงไปสร้างฐานใหม่ ผมคิดว่าไม่ควรหลุดนะ ต้องสร้างฐานตรงนี้ให้ได้ เพื่อที่จะเล่นกรอบไซด์เวย์ตรงนี้แหละครับสำหรับบ้านปูคำถามถัดไปนะครับ คุณต้นต้นถามว่าหุ้นธนาคารตัวไหนดีครับ ถัวได้เดือนละไม่เกิน ห้าพัน กะถือยาว ห้าถึงเจ็ด ปี หุ้นธนาคารที่ดูมานะครับ ก็ดีทุกตัวแหละครับ แล้วก็สามารถวิเคราะห์ได้จากปันผลก็ได้นะ ถ้าสมมุติต้องการถือยาวเนี่ย ถ้าเขาจ่ายปันผลดี ธนาคารที่จ่ายปันผลดี ก็สามารถเข้าไปซื้อเก็บได้ แล้วก็ถ้าดูกราฟเป็นด้วยจะดีมาก เวลาซื้อเก็บเนี่ยจะได้เก็บที่ราคาทุนต่ำๆได้ครับ คำถามถัดไปนะครับจากคุณ เอ็น พี เช้ง ขอ โอ อาร์ ไอ แล้วก็ อาร์ บี เอฟ หน่อยครับ โอ อาร์ ไอ จำได้ว่าในรายการหุ้นเด่นรอบวันที่ลงวันศุกร์ จะมี โอ อาร์ ไอ ติดเข้าไปด้วย สามารถเข้าไปดูตรงนั้นได้ครับ ส่วน อาร์ บี เอฟ เดี๋ยวมาดูกัน อาร์ บี เอฟ เทรนด์โดยรวมยังเป็นขาขึ้นอยู่ครับ คำถามถัดไปนะครับ จากคุณโจ๊กไลฟ์อยากเห็นฝีมือการเทรด เอส ห้าสิบ ของคุณออฟเทรดสดให้ดูหน่อยครับ เอาวันจันทร์นี้เลยจะดีมากครับสำหรับการเทรดสดเนี่ยผมเทรดไว้ให้ดูแล้วในรายการเทรดเพื่อเที่ยวถ้าคุณโจ๊กไลฟ์ เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ลอง search คำว่าเทรดเพื่อเที่ยวดูในช่องของ Money Hero นี่นะครับ จะมีทั้งหมด สิบ อี พี ผมได้เทรดตัว เซ็ต ห้าสิบ ไปนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ นะแล้วการเทรดเนี่ยจะเลือกวันจริงๆผมก็อยากเลือกวันได้นะว่าจะเทรดวันไหน แต่ว่าจริงๆมันทำไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเราต้องรอรอบรอบของผมจะเล่นรอบเนาะรอบมาผมถึงจะเริ่มเล่น จังหวะมาผมถึงจะเริ่มเล่นนะครับ ผมไม่ได้เทรดเป็น day trade แบบ เดย์เทรดจ๋านะต้องเทรดทุกวันนะไม่ใช่สาย prop trade บางวันอาจจะมีจังหวะเทรดทำตามแผนนะครับ แต่ว่าไม่ได้อัดคลิปไว้ อย่างเช่น สัปดาห์ที่ผ่านมาเทรดแต่ไม่ได้อัดคลิปไว้ก็เอาเป็นพอร์ตให้ดูแล้วกันนะว่าว่าเทรดยังไง จะเห็นว่าในพอร์ตเนี่ยมันก็ไม่ได้เขียวทุกตัวนะครับ ผมก็ไม่ใช่เทพขนาดนั้นที่จะต้องเทรดให้มันชนะทุกตัว แต่ว่ากฎของผมคือพอร์ตรวมต้องเป็นกำไร ถ้าสมมติเทรดสามตัวมันมีแดงสองตัวไอ้เขียวหนึ่งตัวมันต้องเป็นกำไร แล้วก็ทำให้พอร์ตรวม cover กำไรไปด้วย ซึ่งขาดทุนเป็นเรื่องธรรมดาของนักเก็งกำไรนะครับ ต่อไปนะครับจากคุณสาโนอาหรือเปล่านะถ้าผิดขออภัยนะครับ รู้เทคนิคมากก็หลอกด้วยเทคนิค ดูดูไปคล้ายกันเล่นไฮโล ช่วงนี้เทรนด์ไม่มีโซไปเซมา ตลาดไม่มีปัจจัยหนุน ก็ต้องหลอกกันไปเรื่อยๆ ผมคิดเองนะ อย่าด่ากันล่ะผู้ผู้ก็ เป็นความคิดเห็นที่ดีนะครับ เพราะว่าตลาดก็หลอกจริงๆนะช่วงนี้มันก็ sideway ไปไปมาๆไม่ไปไหนเลย แต่พอมันเป็นเทรนด์นะแปลกนะ พอมันเป็นเทรนด์คนก็ไม่กล้าเล่นนะครับ เพราะว่ากว่าจะรู้ว่าเป็นเทรนด์อ่ะมันก็พักตัวไปซะแล้ว เออ คำถามถัดไปนะครับ จากคุณปัทมวันหุ้น เอส ที เอ แนวโน้มเป็นยังไงคะ อ่ะมาดูกัน เอส ที เอ แนวโน้มเป็น sideway ครับ ตอนนี้ยังไม่เลือกข้าง หลังจากที่ขึ้นมานานนะ ตั้งแต่เดือนมีนาครับขึ้นมาก็ มาทำ high สูงสุดที่ประมาณ สามสิบสองบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์แล้วก็ทิ้งตัวลงมาออกข้าง sideway ครับ รอสร้างฐานใหม่เพื่อเลือกทางว่าจะขึ้นต่อหรือว่าจะลง คำถามถัดไปครับ คุณชุติมาติดตามชมวิเคราะห์ให้มือใหม่เข้าใจง่ายดี ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ ต่อไปครับคุณหมิว เป็นกำลังใจให้อาจารย์ออฟและอาจารย์พืชค่ะ ติดตามทุกคลิป ดูคลิปอาจารย์แล้วไปศึกษาต่อทำให้เข้าใจการวิ่งของราคาหุ้นมากขึ้น ทุกวันนี้พอร์ตมีสีเขียวได้เพราะช่องนี้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ว้าว ยินดีด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามช่อง Money Hero ครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คุณนัชยาภาส่งรูปหัวใจมา ขอบคุณครับ คอมเมนต์ถัดมาครับ จากคุณซีซั่นนะฮะ ขอบคุณค่ะ การวิเคราะห์ TFEX เราสามารถดูดาวโจนส์ประกอบด้วยดีไหมคะ หรือว่าไม่เกี่ยวข้องกัน ดูประกอบด้วยก็ดีครับ ถ้าสมมุติว่าวันไหนดาวโจนส์มันบวกมาแรงๆเงี้ยแล้วทรงกราฟของ เซ็ต ห้าสิบ ของเรามันก็เตรียมขึ้นจ่อ high แล้ว มันจะส่งผลกระทบกันทำให้ เซ็ต ห้าสิบ เราทะลุ high ไปได้ง่ายขึ้น ต่อไปนะครับ คุณจักร กับพันนะครับ ถามว่าสวัสดีครับอาจารย์ออฟดูข่าวไหมครับ หรือใช้การดูกราฟอย่างเดียว ถ้าดูข่าวควรดูจากไหนครับ ข่าวเนี่ยก็หาดูได้เยอะมากเลยนะครับ ทั้งของสำนัก e-finance แล้วก็ข่าวหุ้นก็มีนะ ส่วนตัวผมนะไม่ได้ดูข่าวนะครับ ไม่ไม่ได้ดูเลย จะดูกราฟอย่างเดียว เราจะเห็นทรงกราฟแล้วว่า เฮ้ย ทรงนี้มาแน่ volume ก็มาแล้วอะไรประมาณนี้ฮะ เราก็จะเข้าไปเทรด แต่บางทีข่าวก็มีประโยชน์นะ คนที่รู้ข่าวมาก่อนเนี่ย แต่ว่าต้องเป็นข่าววงในเท่านั้นนะครับ วงในแบบในจริงๆอ่ะ เออ ถ้ารู้มามีประโยชน์ ต่อไปคุณโจ เดย์เทรดในวันเดียวใช้ time frame เท่าไหร่ดีครับ ขอสอง time frame รบกวนด้วยครับ เดย์เทรดในวันเดียวเนี่ยใช้ day ก่อนเลยครับ ใช้ day ดูว่าสถานการณ์ของหุ้นที่คุณจะเทรดนะอยู่แนวต้านหรืออยู่แนวรับหรืออยู่ตรงกลาง หลังจากนั้นเนี่ยถ้ารู้เทรนด์แล้วนะ สมมุติว่ามันอยู่จ่อแนวต้าน อ่าอยู่จ่อแนวต้านเลยนะ แล้วคุณลงไปเล่นใน time frame ห้า นาที แล้วก็ไปดู bid offer ด้วย ถ้าสมมุติว่าราคามันพุ่งผ่านแนวต้านใน time frame day ไปได้ แล้วราคาใน bid offer มันมีการยัน bid ไม่ให้ราคาลงมา คุณสามารถเข้าไปเทรดตรงนั้นได้เลย ถ้าติดเทรนด์แล้วก็ run ไปเลยนะครับ run ไปเรื่อยๆ หรือว่าได้กำไรประมาณ ห้าหก ช่องตามที่พอใจแล้วก็ออกก็ได้ครับ คำถามถัดไปนะครับจากคุณพรสุดา T H R E L ทำไมร่วงจัง เออทำไมร่วงจัง เดี๋ยวไปดูกันครับ ถ้าเป็นด้านพื้นฐานผมไม่รู้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ดู Fundamental มา แต่ว่าถ้าเป็น Technical คุณจะเห็นว่าราคาเป็นขาลงมานานแล้ว ตั้งแต่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันสิบเก้า ผ่านมาปีหนึ่งก็ยังลงอยู่นะครับ ยังไม่มีทีท่าว่าจะกลับตัวขึ้นเลย แต่ว่าชุดนี้เนี่ยเด้งชุดใหญ่เนี่ยถือว่าดีนะ และถ้าราคาย่อลงมาตรงนี้ไม่หลุด low แล้วมีการกลับตัวนี่ก็ถือว่าดีเหมือนกัน เพราะว่ามันจะเป็นการกลับตัวเพื่อขึ้นไป test แนวต้านที่ สาม บาท เรามารอลุ้นกันนะครับว่าจะหลุดหรือเปล่า สอง บาทเนี่ย คำถามถัดไปนะครับ จากคุณเปอร์ตี้อุบล สอบถามเซฟโก้หน่อยครับเซฟโก้ไปดูกันครับ เซฟโก้ตอนนี้เทรนเป็นขาลงครับ เห็นไหมว่าราคาหลุด high low ก่อนหน้าแล้วเนี่ยหลุดเส้นดำที่ผมขีดไว้อ่าถ้าดูใกล้ๆ เนี่ยหลุดเส้นดำที่ผมขีดไว้เรียบร้อยแล้ว ราคาก็เลยเป็นขาลง การเด้งขึ้นก็จะเป็นการเด้งขึ้นเพื่อลงต่อครับ ต้องรอให้เขายืนและสร้างฐานใหม่ให้ได้ก่อน มันถึงจะมีจังหวะกลับมาให้เล่นขาขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง คอมเมนต์ในสัปดาห์นี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับ ที่มีความคิดเห็นเข้ามาแชร์กันนะในคลิปนะ ผมจะได้เอาความคิดเห็นของเพื่อนๆมาคุยกันมาตอบคำถามกันนะ สำหรับใครที่มีคำถามอะไรสงสัยอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ที่ใต้คอมเมนต์ครับ และสำหรับเพื่อนๆนะที่อยากเรียนคอร์สหุ้นกับเรานะครับ ตอนนี้เราก็มีคอร์สหุ้นด้วย คอร์สสอนเล่นหุ้นมือใหม่นะก็จะมีตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับ วิเคราะห์พื้นฐานแล้วก็มีคอร์สของเทคนิคพื้นฐานนะครับ เป็นคอร์ส Let Profit Run คอร์สวัดพลังหุ้นนับ wave อย่างง่ายนี่จะเป็นการสอนวิเคราะห์การนับ wave อย่างง่ายนะว่าเรามีวิธีการดูง่ายๆยังไงนะครับ แล้วก็มีคอร์ส ดี ดับเบิลยู ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยมี e-book สำหรับมือใหม่ที่อยากรู้เรื่องราวของเทคนิคนะครับ e-book เนี่ยจะมีสอนตั้งแต่คนที่ไม่รู้จักแท่งเทียนเลย สอนไปจนถึงดูเทรนด์เป็นดูจุดกลับตัวเป็นนะครับ เป็นพื้นฐานนะสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ line at at money hero ได้เลยครับ เดี๋ยวช่วงถัดไปเดี๋ยวเราไปดูกราฟกันเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้ากราฟแล้วนะครับใน เอส ห้าสิบ ยู ยี่สิบ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ราคาปกคลุมไปด้วย bearish engulfing เนาะตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สัปดาห์นี้นะครับ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ห้า วันที่ผ่านมาเนี่ย ราคาก็นะหนักไปทางขาลง แต่ว่ากลางสัปดาห์นะครับเนี่ยช่วงวันที่ สิบเก้า เนี่ยก็มี bearish engulfing อีกแล้ว ส่งผลให้วันที่ ยี่สิบ และวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยราคาเขาเปิด gap ลง แบบนี้ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมว่าเซ็ตช่วยพยุงไว้นะทำให้เซ็ตห้าสิบเนี่ยยังไม่ยอมวิ่งลงแบบเป็นเทรนขาลงที่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าตัว SET Index เองเนี่ยติดอยู่ที่แนวรับที่ผมให้ไว้ในรายการหุ้นเด่นรอบวันที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันสามร้อย และ หนึ่งพันสามร้อยสิบ อันนี้คือแนวรับแนวต้านที่ราคาของ SET Index เนี่ยมาโดนแล้วค่อนข้างที่จะมี action นะค่อนข้างที่จะแบบรับอยู่ต้านอยู่อยู่ในทรงนี้นะครับ อยู่ในกรอบนี้มา นานพอสมควรละ แต่ตอนนี้นะตัว เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยเขาเปิด gap ข้ามแนวรับมาแล้ว แต่ที่ยังไม่ลงเพราะว่า SET Index ยังไม่ยอมลงต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ อันนี้ก็เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งเลยนะครับ ที่เราสามารถอ่านกราฟได้ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยราคาอาจจะมีการดีดขึ้นแหละนะแต่ว่ายังไม่รู้นะว่าจะขึ้นจริงหรือเปล่า ถ้าขึ้นจริง ๆนะครับ อันนี้ให้แนวต้านไว้ที่ time frame day เลย ถ้าขึ้นจริงๆเนี่ยราคา เขาจะไป test หรือว่าอาจจะไปไม่ถึงนะที่ แปดร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้า เพราะว่าการขึ้นรอบนี้ทิศทางคือขึ้นเพื่อลงต่อ ไม่ใช่ขึ้นเลย ขึ้นเพื่อลงต่อนะครับ นอกจากว่าราคาจะขึ้นแรงมากๆ จนไปทะลุ แปดร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้า จุดได้ ถ้าขึ้นแบบนี้นะ ทะลุขึ้นไปเลยแบบนี้การย่อลงมาก็มีสิทธิ์ลุ้นว่ามันจะต้องย่อเพื่อลงต่อ อ่า อันนี้มี สอง กรณีนะครับ แต่คิดว่าการขึ้นไปแรงๆนี้อาจจะเป็นไปได้น้อย เดี๋ยวเรามาติดตามไปพร้อมกัน แต่ตอนนี้ time frame day ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาไปดู time frame หกสิบ นาทีครับ หกสิบ นาทีนะหน้าตาของเขาก็จะคล้ายๆนะชุดนี้นะครับ ก่อนที่จะเปิด gap ลงมา จะคล้ายๆตัว Head and Shoulder ซึ่งได้วิเคราะห์กันไปแล้วในช่วงของการอัปเดต เซ็ต ห้าสิบ กลางสัปดาห์นะครับสำหรับสมาชิกก็จะได้เห็นกันไปแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ยครับชุดนี้ราคาขึ้น ไปทำหัว ย่อลงมาทำ neckline นะครับ แล้วก็ขึ้นไปอีก ทำเป็นไหล่ขวา ก่อนที่จะลง ก่อนหน้านี้เราวิเคราะห์กันไว้ว่าไอการขึ้นหัวนี้กับหัวนี้เนาะผมผมมองว่าน่าจะเป็น wave หนึ่งแล้วก็เป็นตัว strong B นะครับ การย่อลงมาก็น่าจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อไปทำ wave สามให้ได้ แต่ว่าการย่อลงมารอบนี้มันมี false break เพื่อจะเห็นว่าชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมลบเส้นนี้ก่อน ชุดที่ราคาขึ้นชุดนี้ขึ้นพักแล้วก็ทะลุ high ทะลุ high ย่อยตรงนี้ อ่านี่เป็นสัญญาณการกลับตัวนะ แต่ว่านะครับเขากลับแบบ false break นะ กลับปุ๊บแล้วก็ทิ้งเลย แบบนี้ก็โดน false break ไป แล้วก็รูปทรงของเขาจากที่จะเป็นการกลับตัวก็กลายเป็น head and shoulder ไปแทน อ่าเราก็จะเห็นว่าทรงนี้มันเลือกข้างแล้วว่าจะเป็นขาลง ขาลงชัดเจนตอนนี้นะครับ ก็รอให้ราคาเขาเด้งขึ้นมาแหละ เพราะว่าการเปิด gap ลงมาชุดนี้เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงนะครับ ถ้าจะตามนะ เราก็ไม่น่าจะตามกันอยู่แล้วแหละเนาะ รอให้ราคามันเด้งขึ้นมาก่อน ไม่รู้จะเด้งสูงขนาดไหนนะครับ ถ้าไม่เด้งเลย แล้ววันจันทร์เนี่ย เกิดหลุดแนวรับของ time frame หกสิบ นะ เกิดหลุดแนวรับที่ แปดสามหนึ่ง เนี่ย รูปทรงเขาจะวิ่งไปคล้ายๆกับตัว pattern ธงนะฮะ คล้ายๆ pattern ธงเนี่ย แล้วก็ถ้ามันเด้งน้อยแบบนี้แล้วหลุด new low ลงมาเนี่ย โอกาสที่เขาจะวิ่งมาถึง แปดร้อยเจ็ด ก็มีสูง อาจจะไม่รวดเดียวนะ อาจจะค่อยๆลง ค่อยๆลง แต่ก็มีสูงเหมือนกันครับ เพราะว่า pattern ธงเนี่ยมันจะเป็นขา A กับ B เท่ากับ C กับ D เนาะ เอ บี เท่ากับ ซี ดี pattern เขาเรียกกันประมาณนี้ ถ้าราคามันทำอย่างนี้จริงๆ มันหลุด low มาจริงๆ เป็นแท่งแดงแข็งแรงเนี่ย โอกาสมา test ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Fibo Projection ก็มีสูงครับ แต่ก็ไม่ได้จะมองหน้าลงอย่างเดียวนะ เพราะว่าใน time frame ห้านาทีตอนนี้เนี่ย มันเหมือนจะกลับตัวครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ time frame ห้านาทีกันต่อดีกว่า มา time frame ห้านาทีผมลบทุกเส้นนะครับ หลังจากที่ราคามันทิ้งลงมาเนี่ย มันก็เริ่มฟอร์มตัวว่าจะกลับตัวละ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีการฟอร์มตัวเหมือนจะกลับตัวเหมือนกันไอ้ช่วงที่เป็น false break นี่แหละครับ ราคาเนี่ยมันก็มีการขึ้นนะ พักตัว ชุดนี้นะครับ แล้วก็สามารถทะลุ high ขึ้นไปได้ พักตัวนี้ไม่หลุด low ก็ทะลุ high เนี่ยฮะ นี่คือการฟอร์มทำท่ากลับตัว แล้วก็ย่อลงมาก็เป็นจังหวะ buy เนาะ เป็นจังหวะ buy ถ้าใครเฝ้าจอก็จะได้ buy ราคาก็วิ่งขึ้นมา ได้สักพักหนึ่งนะฮะ แล้วก็ทนแรงกดดันของ time frame ใหญ่ไม่ไหว เพราะว่า time frame ใหญ่คือขาลง มันก็หลุดเสียทรงตรงนี้ ราคาก็วิ่งลง วิ่งลงแล้วก็มาหลุดแนวรับ time frame ใหญ่ก็คือตรงนี้นะฮะ แท่งที่กระชากลงมาเนี่ย คือหลุดแนวรับของ time frame หกสิบ ราคาก็ลงยาวเลยนะ ลงยาวมาถึงตรงนี้ ตอนนี้ก็มีการสร้างฐานแล้วแหละ มีการสร้างฐานใหม่ที่บริเวณกรอบนี้เลยนะครับ ใน time frame ห้านาที เนี่ยฮะ ซึ่งก็ลุ้นนะว่าราคาไม่ควรจะหลุดแนวรับที่เขากำลังสร้างฐานเนี่ยที่ แปดร้อยสามสิบเอ็ดจุดหก อาจจะไม่หลุดนะ เพราะว่าราคามีการยก high ยก low ละ ชุดแรกนะครับที่เห็น ชุดนี้ราคาขึ้น พัก แล้วก็ ทะลุ อ่า จุดนี้ครับ ขึ้นพักทะลุ แบบนี้ก็มีโอกาสที่ราคาจะกลับตัวในบริเวณนี้ ซึ่งเป็นการกลับตัวเป็นขาขึ้นใน time frame ห้านาทีเพื่อลงต่อนะ เพราะว่า time frame ใหญ่เป็นขาลง ถ้าสมมุติเขาทะลุ แนวต้าน เดี๋ยวผมลากเส้นตรงนี้มา ถ้าสมมุติว่าเขากลับตัวแล้วทะลุแนวต้านที่ แปดร้อยสี่สิบสาม ขึ้นไปได้ เป้าก็อยู่ที่ไม่เกิน แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ เป้าก็จะอยู่ประมาณนี้ การขึ้นไปรอบนี้ก็อาจจะขึ้นแล้วก็ร่วงเหมือนชุดนี้ก็เป็นไปได้นะ เพราะฉะนั้นใครจะเทรดขาขึ้นต้องระวังดีๆนะครับ เพราะว่า เราเทรดขาขึ้นคือการสวนเทรนด์ time frame ใหญ่ time frame เล็กขาขึ้นแต่ว่า time frame ใหญ่สวนเทรนด์ เทรดแบบนี้ก็ต้องมีเป้าออกที่ชัดเจนหรือไม่ก็กำไร สี่ห้า จุดก็เผ่นก่อนก็ได้ครับ ส่วนคนที่รอจะเล่นขาลงก็ต้องรอให้มีสัญญาณการกลับตัวซะก่อนจากการเด้งรอบนี้นี่แหละครับ สัญญาณการกลับตัวจาก time frame ห้า นาทีก็ได้นะ การขึ้นแบบเสียทรงแบบนี้ก็ได้ เสียทรงที่ราคาขึ้นแล้วก็หลุด low ฮะ หลุด high low ก่อนหน้า อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีที่จะ short ตามลงมานะครับ แต่ก็ต้องลุ้นให้ตัวนี้มันข้าม high ไปให้ได้นะ แต่ว่าถ้าไม่ข้าม high แล้ววันจันทร์มันหลุด low เลยก็ต้องเล่นตามแผนใน time frame หกสิบ นะครับ เล่นเป็น follow short ตามมาประมาณนี้นะครับ นี่คือแผนของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ในสัปดาห์นี้ แล้วราคาจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางไหน เดี๋ยวเรามาคอยติดตามไปพร้อมๆกันและมาอัปเดตกันในวันพุธครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ รายการแอบมาบอกก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ถ้ารายการนี้มีประโยชน์นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ